อ่าเนาะยังเป็นภาพบรรยากาศแบบเก่าอยู่เด้อพี่น้อง เขายังลงอาบน้ำห้วยอิหยังอยู่ บ่ เอ ไอ อยู่จนค่ำจนมืดเด้อพี่น้องโอเคพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามที่ว่าอ่านมาสอกสื่อลำมันเนาะนี่ทั้งหลังก็เอื้อน้องเขาเจ้ามัดให้อยู่เดี๋ยวมาเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเด้อ อ่ะ นี่เนาะ นี่ทางนั้นเอาขึ้นมื้อนี้บ่ได้ย่อเอง แต่ละเทื่อย่อเอง <laughs> อ่ะ สาวๆเฮา นี่เนาะไป เอามาแต่ให้ตัวเองแล้ววันนี้เนาะเฮ้ยเนาะ นี่ตากน้ำ อ่ะมัดมัดมัด
เอามา
<laughs> เล็งมัดเนาะ นี่
อันบ่พร้าวนี่ให้งามกว่านี้ก็ได้มา
เออบ่ได้ฟ้าวนะ
พอให้ได้เผา
เจ้าสิฟ้าวไปใช่ <laughs> บ่ได้ฟ้าวนะ มัดโลด
มันแน่น
จัดโหลดมัดโหลดเฮ็ดงามๆโหลด สิจ่ายเงินเนาะพี่น้อง ได้เก้าสิบมาท เห็นเน็ตเอื่อยอยู่บ่แหละ จากอันนั้นให้มือกล่องจำเป็นเนาะจัดให้ จักเท่าไรล่ะบางหนึ่งนี่ลืมแล้ว
คอยคอย เด็ก
อืม นี่เด้อ
ก็เป็น
เก้าสิบ
ก็เป็นเป็นตัว
สามแสนหก
มากลองพันหัว
เอาแล้วเฮ็ดน้อง
หนึ่งสองสามอย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
พอไหมล่ะ ตีแล้วนะ
ฮ่าได้แล้ว
เอาน้าหลักไล่เอื่อยโอ้ ให้เบิ่งเพิ่นเจ้าเงินให้
เบิ้งต้นหำมันเบิ้ง
เช้าไว้ กินแล้ว มิดบัดเดียวลูกไว้ มาพี่มา
ต้นหำมันเบิ้ง
มาไว้มา
แม่นบอกเที่ยวหาหมากซุกอยู่เห็นนี่
ของหัวหน้าเพชร
อุ้ยไปไกลแท้ มันหลักบกฮุงเขาเนาะท่านผู้ชม คุณ สั่งร้านไปหลักบกฮุง เขาบ่ให้ตีห้องเขาลำเขาเนี่ยนะโต อุ้ยจะมาไปพิษองค์กรหลายแต่ อ่ะ บวบนะ นี่สีบักลายหนึ่งไปขึ้น แม่จิทานแล้วแหละ คนลงเนาะวันนี้เนาะ คนลง อันนี้มัน มักหุงที่ว่าไปหลักของเขา มาเดี๋ยวกินนำกันเด้อพี่น้อง อืม อืม ท่านผู้ชมมื้อนี้มาเอาหอดไทยหอดสวนเด้อ ตอนนี้อยู่ไฮอยู่ไฮเขาเจ้าเนาะ นี่ แล้วก็กำลังนับขึ้นรถ แต่ว่ามันเพียงทางแล้วกำลังสิหาใหม่มาใส่แล้วก็เก็บใส่ นี่เด้เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่สวนแล้วเนาะมีน้องป่าหยังคักแน่นี่เด้ นี่ โอเคเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมภาพบรรยากาศก็ได้ อันนี้เป็นมื้อที่ มื้อที่สองหรือที่สามวะ นี่เนาะเถียงไห้เถียงสวนนี่เรามีน้องปลาพร้อมเด้อนี่ ปล่อยป้าอยู่บ่พ่อ เอ้ยปลานิ่นบ่ อืม โอ้ยน้องย่ำอันนี้เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เอาปลาขึ้นมาปิ้งกินอยู่เทิงเถียง ม่วนไหนนี่ นี่มีน้องปลาพร้อม แต่ว่าแถวนี้เป็นเขตเขตทั้งผู้เลยท่านผู้ชมแต่ว่ามีน้องปลาอ้ามีหวยจะพอว่า มามา มีน้ำหวยพร้อม นี่หวยยังนี่เขาเอิ่น หวยเป้า โอ้ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหวยเป้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ แค่นี้มีบ้านคนบ่ เออคิดว่าคิดว่าพวกโตนอนให้บ่แม่นเนาะมันมีบ้านคนนี่ เออ กระโบแห้งปานใดเนาะน้ำเนาะ เขามีป้าหลายบ่ มีป้าหลายบ่ มีคนมาหาป้าหลายบ่ โอ้เป็นตะม่วนอีหลีนี่ภาพบรรยากาศแบบคือแตะกี้เลย นี่มีคนลงมาอาบน้ำเต็มห้วยเต็มห้อง อ้าเนาะ โอ้ยยังเป็นแบบภาพแบบบรรยากาศตะกี้เลยนี่พี่น้อง อ้า พูนนี่จะมีคนลงมาอาบน้ำห้วยตั้งแต่ตั้งแต่พูนเห็นบ่นี่นี่ หอดท่าเทิงท่าเทิงก็มีบ่เฮ้ย ท่าเทิงก็มีบ่คนไปอาบน้ำ มีเบิด อ่าเนาะยังเป็นภาพบรรยากาศแบบเก่าอยู่เด้อพี่น้อง เขายังลงอาบน้ำห้วยยังอยู่ บ่ ท่านใด ไปทางใด โอ้ยย่างขึ้นตามน้ำนี่บ่ อ๋อ โอ้เลี้ยงนกยูงอีก เลี้ยงนกยูงบ่ เออ คัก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  ท่านผู้ชมอยู่ลุ่มเขาปลูกผักอิหยังนำบ่ เออคักเว้ย คักคักคัก สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ เรื่องบ่
เป็นหยังดอก
สิบเอ็ด สอง สาม
มาหาสระน้ำพวกอันนี้บ่ได้กินดีดอกบ่ได้กิน
ใครก็บ่ได้กินสิบ สิบหก เจ็ด จ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าไปอยู่หันนะมาพี่ลูก
อ่าเอาโตอันนั้นของเจ้าก่อนเนาะ ตัวสิบแปดมัดเนาะ ตัวสิบแปดมัดนี่หาสิบสี่พัน
อืมเออแล้วก็ สองร้อยเท่าไหร่เลย
สองร้อยสามสิบเจ็ด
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 ปั๊ม
พอดีหนึ่ หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดสิบห้าพันคือที่ไรนะแม่อ่ะ สองร้อยสามสิบเจ็ดคูณห้าพันเนาะ นี่มันออกหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดสิบห้าพันเบิ่งเนาะ เนาะ ถือแล้วเนาะสองร้อยสามสิบเจ็ดห้าพันบวกหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดสิบห้าพันมาบวกของเราหนึ่งห้าสิบสี่พันเนาะ อ่า ดินออกไปสิบหก
อีเทา
สองร้อยสามสิบสี่
อืม
คูณห้าพัน ค่าซับเนาะ
อืม
มาบวกให้ของเราห้าสิบสี่พัน
นางลงที่ลูกอย่าบัง
เอาเด้อนี่เด้อ หนึ่งล้านสองแสนสามสิบเก้าพัน
หมดก็ได้ล่ำมั่น
เอานี่
ยสอยเนาะ
หนึ่งล้าน สองแสน
เอาเฟซ
เอาจ่ายกันแล้วเลยเด้อวันนี้เด้ออันมีแต่ว่าไปแบ่งกันเด้อพ่อใหญ่ไล่กันเอง
นะบ่ยากนะ
ที่เหลือเด้อ
เออ
คือว่า
คอยผู้บ้านนี่เอาไล่ของ
อืม ได้แจกเลยเนาะวันนี้เนาะเออโอเค จะได้คน
พูดนะ
มาแล้วเราว่าตั้งนานเนาะ
พูดเป็นได้ไหม
จะมาไล่กันเองบัดนี้
เพิ่นบ่เป็นแล้วก็โทรหาเพิ่น
ให้ให้ไอ้คำสิทธิ์ก่อนจังหน่อยมันสิเกาะ
อ้าวจะน้อยคอยเบ้
เอา สิทธิ์ตามถนัด อืมผ่าเราก็ได้ใจอยู่นะเว้ย สิทธิ์ปุดปุด อ่าอ่าโอ้คือสิทธิ์ คือสิทธิ์กล้วยนี่ จังสิได้ สิทธิ์กล้วย
มันดินเกม
อืม อ่ะ อันนี้แม่น สองร้อยปลายมัดเด้อท่านผู้ชม แต่ละเทือใส่ร้อยปลายมัดหันพูนขอนขึ้นหดเป็นว่า <laughs> อันนี้ได้สองร้อยปลาย นี่ได้คนเมียนเป็นมานำเนาะ โอเค เดี๋ยวกลับก่อนเด้อวันนี้ท่านผู้ชม เอ ไอ อยู่จนค่ำจนมืดเด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยวสุดท้าย บ่เห็นหยังเนาะเห็นแต่แสงเอ้า นี่ยิบยับยิบยับ <laughs> ก็สิประมาณนี้ละนะ จนค่ำจนมืดเนาะ ฮะ เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้าย จนมืด โอ้เอ็งลืมหมอตาโหลด <laughs> อย่างมันจังหุงเนาะ อ่ะ เที่ยวสุดท้ายเด้อ